ส่วนตัวหาผอ.บอกว่าผอ.มาลงมาดูให้หน่อยเอาไปแต่ของท่านนายกหวังของฉันนี่ไม่มาเลยอะไรประมาณนี้ เนาะอันนี้คุยกันบอกว่าคือผมให้อิสระแต่อยู่ในกรอบพันห้านี่จะเดินไปทางนี้จะเดินไปทางนี้จะเดินไปทางนี้เดินไปเลยนะครับคุยกัน แล้วก็ต้องรีบด้วย ภาพออกมานี่ก็เหมือนกันกับตัวที่อยู่ตรงโน้นแล้วนะ แล้วตอนนี้ ทำไมถึงได้ตรงนี้มายังไงนะครับก็ต้องขอบคุณคนนี้ก่อน นี่เสื้อดำๆเนี่ยเราถ่ายอยู่เนี่ย พี่วีระเนี่ย เป็นคน เป็นคนเป็นสื่อกลาง ในเรื่องของ ว่าตรงนี้เดือดร้อน ขอให้ทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลนี่มาดูแลหน่อยเพราะว่ากลุ่มเกษตรนี่หน้าแล้งไม่มีน้ำ เห็นว่าอย่างนั้นนะเนาะ อันนี้พี่เขาพี่พี่เขาพูดให้ผมฟังนะ นะครับให้ใช้ประโยชน์ เพราะว่า หลวงนี่เราก็จะต้องมีว่าใครอุทิศ ที่ให้ทำโน่นทำนี่เนาะ เรื่อง ตรงขอถังเนี่ยนายกหวังก็ ถ้า ยังเป็นคนเดิมกับเอกสารที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นเจ้าใหม่ก็ต้องมาขอมอบนะครับ
ไม่ต้องถาม
ได้อยู่เนาะไม่มีปัญหามอบเรียบร้อยแล้วบ่อบาดาลสองบ่อนี้จะใช้โซลาร์เซลล์สูบขึ้นถังถังนี้เท่าไหร่ถังนี้จุสี่สิบคิวนะเป็นถังใหญ่นะครับสูงยี่สิบเมตรยี่สิบคิวแล้วก็จะมีท่อกระจายน้ำประมาณครับ อ่าไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยเมตร นี่ก็คือรูปแบบบ่อบาดาลที่เอาให้ในตรงนี้ แล้วถามว่า เราจะ มีเงื่อนไขอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปคุยกันที่นู่นไหม
ไม่ต้องถาม
ได้อยู่เนาะไม่มีปัญหามอบเรียบร้อยแล้วบ่อบาดาลสองบ่อนี้จะใช้โซลาร์เซลล์สูบขึ้นถังถังนี้เท่าไหร่ถังนี้จุสี่สิบคิวนะเป็นถังใหญ่นะครับสูงยี่สิบเมตรยี่สิบคิว แล้วก็จะมีท่อกระจายน้ำประมาณครับ อ่าไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยเมตร นี่ก็คือรูปแบบบ่อบาดาลที่เอาให้ในตรงนี้ แล้วถามว่า เราจะ มีเงื่อนไขอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปคุยกันที่นู่นไหม คือเก็บบาทหนึ่งแล้วเงินเอาไปไหน เงินไม่มีนะผอ.ต้องเก็บให้ผอ.ไม่มีนะ เงินก็อยู่ในกลุ่มของท่านนั่นแหละ เก็บน้ำได้ในกลุ่มของท่านเดี๋ยวโครงการมานี่เราจะมีทีมงานมาอบรมว่าตั้งประธานกลุ่มตั้งเหรัญญิกเก็บเงินตั้งใครจดมาตรแล้วชี้แจงกันประชุมกันรายเดือนว่า